ไปไหนครับ
เอาคุณไปตรงนู้นครับ
อ๋อ น้องทำงานช่วยใครครับ
ช่วยแม่พ่อปู่ย่า
โอเคครับ หนักมากไหมครับ
ไม่นะครับ
โอ้ไหวใช่ไหมครับ โอเคครับ เดินเลยครับ
เก่งมากเลย
อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
อะไรครับ
หนูเดินมารอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
อะไรอะไร
<laughs> หนูขนฟืนได้กี่รอบแล้วครับ
หนึ่งรอบนะ
หนึ่งรอบเองเหรอ แม่เห็นหนูเดินได้หลายรอบแล้วนะเนี่ย
ย่าไปไหน
ย่าก็กำลังเดินตามมาเนี่ยแหละครับ
ย่าเดินตามหนู
เอาไปเทไว้ตรงไหนครับ
ดูครับ
เทได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เยี่ยมมากๆเลยครับ แม่ดีใจมากๆเลยน้องภูช่วย ทำงานบ้าน มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ
ไม่ครับ
<laughs>